มันเหมือนแน่น มันเหมือนแน่นมันเบื้อง
แล้วมันเจ็บหนักกว่าเลย
มีนักอยู่
โรงพยาบาล
โรงพยาบาลไหนห้อง
ใกล้หมอหางดงเจ้า
นักสุด
เดี๋ยวผมตัวไปดู
นักสุดแข่งหักเนาะ
ค่ะ
แข่งหักเนาะ
ค่ะโดย
นักสุดนะ
ครับครับเดี๋ยวขอโทษเลยครับเรา
เจ้าคือเขาก็ด้วยความไว้วางใจเนาะ
ใช่ครับ
ว่าที่นี่น่าจะปลอดภัยอะค่ะน่าจะมีอย่าง
ครับ
ค่ะ
นะครับ
เบื้องต้นได้รับทราบว่าเกิดเหตุอันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ
เอาเพิ่งรู้ครับ
ครับ
ก็รีบมานะครับผมครับ
ครับ ตอนนี้คือทางนี้จะดูแลอย่างไรครับ
เดี๋ยวคุยกันครับ ได้ครับ
ครับรับผิดชอบอยู่นะครับ
ครับรับผิดชอบครับรับผิดชอบครับ รับผิดชอบครับ
ครับ
เดี๋ยวผมตามไปดูลูกค้าว่าอยู่โรงพยาบาลไหนพ่อง
ต้นเปา
อันนี้ที่เจ็บหนักสุดนี่
ค่ะ แล้วก็หัวนี่น่าจะโนแล้วก็ข้าง
ครับ
ยังไม่มีเลือดออกมา
โอเค
เบื้องต้น
ของพี่เบอร์โทรอะไรนะครับ
061ค่ะ
บนมันน้อยอ่ะคุกตัวบนอ่ะตัวล่างมันโอเคแล้วหกตัว แต่คุกบนมันมีแค่สองตัวเอง
หมอไม่แจ้งอ๋อเหรอคะ แจ้งก็แจ้งนะคะ เพราะว่าตอนนี้ใกล้หมอบอกว่าหมอให้ญาติแจ้งขอให้ญาติมาให้หน่อยได้ไหมคะ ตอนนี้อยู่หมอกับหมออู๊ดหรือเปล่าคะ อ๋อหมอโยที่หมออู๊ดถึงหรือยังคะ อ๋อค่ะ
ข้างใน
เอาให้เปิ้น เอาให้ดักไว้เขาบอก